เคยสงสัยไหมครับว่า เรื่องราวของมนุษย์เรา ต้นกำเนิดของเราเนี่ยอาจจะยิ่งใหญ่ซับซ้อนกว่าที่ประวัติศาสตร์กระแสหลักบอกเล่าเอาไว้เยอะเลย
อืม
แล้วจะเป็นยังไง ถ้าการต่อสู้ที่สำคัญที่สุดในจักรวาล มันไม่ได้เกิดขึ้นในสนามรบด้วยอาวุธ แต่กลับเกิดขึ้นในใจเราเอง ในระดับของความถี่และจิตสำนึกของเรา
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าทึ่งแล้วก็ค่อนข้างซับซ้อนมากเรื่องหนึ่งที่ถูกเรียกว่า พันธสัญญามรกตหรือ Emerald Covenant ค่ะ
ครับ ซึ่งเป็นแนวคิดเกี่ยวกับข้อตกลงระดับจักรวาลที่ว่ากันว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องชะตากรรมของมนุษยชาติโดยเฉพาะเลย
สำหรับเรื่องราวที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้นะคะ เป็นการกลั่นกรองแล้วก็สกัดเอาแก่นสำคัญมาจากเนื้อหาที่คุณพีททองเจือแล้วก็คุณแอนเขากลาได้นำเสนอผ่านคลิปต่างๆ
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอ้างอิงมาจากองค์ความรู้ชุดใหญ่ที่ชื่อว่า Freedom Teachings ของอัชยานาดีน
คือต้องบอกกันก่อนเลยนะคะว่าเรื่องที่เราคุยกันเนี่ยมันเป็นระบบความเชื่อ เป็นจักรวาลวิทยาแนวใหม่เลย ที่เรียกว่า Modern Esoteric Cosmology อืม
ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์กระแสหลักมารองรับ
ใช่เลยค่ะ และเป้าหมายของเราวันนี้ก็ไม่ใช่การมานั่งพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงนะคะ
ครับผม
แต่คือการสำรวจและทำความเข้าใจโครงสร้างของเรื่องเล่านี้ ว่าพันธสัญญาที่ว่าเนี่ยคืออะไรกันแน่
แล้วใครคือผู้เล่นหลักในสนามรบระดับจักรวาลนี้
และที่น่าสนใจที่สุดเลยก็คือ แนวคิดนี้ไปเชื่อมโยงกับความเชื่อทางพุทธศาสนาในแบบที่ถูกนำเสนอได้อย่างไร
เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มแกะรอยมหากาพย์ข้ามมิติเรื่องนี้กันเลย มาเริ่มกันที่ชื่อเรื่องเลยนะครับ พันธสัญญามรกต ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลย มัน เอ่อ ไม่ใช่สัญญาซื้อขายที่ดินแน่ ๆ ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ
ตามเนื้อหาที่ถูกนำเสนอนะคะ มันคือสัญญาทางสันติภาพระดับจักรวาลค่ะ
สัญญาทางสันติภาพ
ใช่ค่ะ ที่ทำขึ้นโดยกลุ่มสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ที่เรียกตัวเองว่า Guardian Alliance หรือกลุ่มผู้พิทักษ์เมื่อหลายล้านปีก่อนเลย
โห นานมาก
ค่ะ ซึ่งจุดประสงค์หลักๆของสัญญานี้มีอยู่สองข้อใหญ่ๆ
สองข้อมีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกคือการรับประกันสิทธิ์ของทุกเผ่าพันธุ์ที่มีจิตวิญญาณ รวมทั้งมนุษย์เราด้วย
ครับ
ในการที่จะมีโอกาสวิวัฒนาการตัวเอง กลับไปสู่จุดเริ่มต้นดั้งเดิม หรือที่ในแหล่งข้อมูลใช้คำว่า source
ซอส ต้นกำเนิด
ส่วนข้อที่สองก็คือการป้องกันการกดขี่ข่มเหงจากอีกฝ่ายที่เรียกว่าฝ่ายมืดค่ะ
ฝ่ายมืด
ซึ่งมีความต้องการจะกักขังดวงจิตต่างๆ เอาไว้ในระบบการเวียนว่ายตายเกิดที่พวกเขาคุมคน
เดี๋ยวนะครับคำว่าซอสกับการถูกกักขังในระบบเวียนว่ายตายเกิดนี่ ฟังดูคุ้นมากเลย
คุณใช่ไหมคะ
ครับ ซอสนี่พอจะเทียบได้กับพระเจ้าหรือต้นกำเนิดทุกสิ่ง หรือในทางพุทธก็อาจจะมองเป็นนิพพานได้ไหมครับ ส่วนการกักขังนี่มันเหมือนกับที่เราได้ยินคำว่า Matrix ในหนังเลย
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือการตีความที่แหล่งข้อมูลพยายามเชื่อมโยงให้เราเห็นภาพเลย
อ๋อ อ
Source ก็คือสภาวะดั้งเดิมที่ทุกสรรพสิ่งจากมา เป็นสภาวะแห่งความสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเทียบเคียงได้กับเป้าหมายสูงสุดทางจิตวิญญาณอย่างนิพพานนั่นแหละค่ะ
ครับ
ส่วน Matrix ก็คือคำศัพท์ สมัยใหม่ที่ใช้อธิบายวัฏฏะสงสาร หรือสังสารวัฏที่เป็นวงจรของการเกิดแก่เจ็บตายที่ฝ่ายมืดสร้างขึ้นมา เพื่อควบคุมแล้วก็เก็บเกี่ยวพลังงาน
เข้าใจแล้ว
ดังนั้นพันธสัญญานี้โดยเนื้อแท้แล้วก็คือการต่อสู้เพื่ออิสรภาพทางจิตวิญญาณนั่นเองค่ะ
มันคือการต่อสู้เพื่อสิทธิที่จะหลุดพ้นนั่นเอง และทำไมต้องเป็นมรกตล่ะครับ ชื่อนี้มาจากไหน
ที่มาของชื่อมาจากสิ่งที่เรียกว่าแผ่นจารึกมรกตหรือ ซี ดี ที Plate ค่ะ
ซี ดี ที Plates
ตามข้อมูลที่ว่ากันมานะคะ นี่ไม่ใช่แผ่นหินธรรมดาธรรมดา แต่เป็นแผ่นบันทึกข้อมูลแบบโฮโลแกรม ที่ทำจากสสารที่มีความถี่สูงมาก
โฮโลแกรมเลย
ใช่ค่ะ เก็บประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของจักรวาล กฎฟิสิกส์ต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือพิมพ์เขียว ดี เอ็น เอ ดั้งเดิมของมนุษย์เอาไว้
เหมือนเป็นสุดยอดคลังความรู้ของจักรวาล เป็น Universal Hard Drive อะไรแบบนั้นเลยนะครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
พอพูดถึง ดี เอ็น เอ ดั้งเดิมของมนุษย์ จุดนี้น่าสนใจมาก เพราะในเรื่องเล่านี้บอกว่า ศักยภาพจริง ๆ ของเรามันมันเหนือกว่าที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เยอะเลย
ใช่ค่ะ นี่คือแกนกลางสำคัญของเรื่องเลยตามเรื่องเล่านี้นะคะ เดิมทีมนุษย์ถูกออกแบบมาให้มี ดี เอ็น เอ ที่ทำงานได้พร้อมกันถึง สิบสอง สายนู่นเลยนะคะ
สิบสอง สาย
ค่ะ ซึ่งจะทำให้เรามีความสามารถสูงมาก ในระดับที่เรียกว่าเป็นเทพเป็นพรหมหรือเป็นผู้สร้างสรรค์ความเป็นจริงได้เลย
โห
แถมยังมีอายุขัยที่ยืนยาวมาก แล้วก็เชื่อมต่อกับมิติที่สูงกว่าได้โดยตรง
เดี๋ยวนะครับ จาก สิบสอง สายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมตอนนี้วิทยาศาสตร์บอกว่าเรามีแค่ สอง สายที่ทำงานอยู่
ในเรื่องเล่าอธิบายว่าเกิดการแทรกแซงครั้งใหญ่จากฝ่ายมืดค่ะ
อืม
พวกเขาเข้ามาทำสงครามแล้วก็ยึดครองโลกเมื่อหลายแสนปีก่อน แล้วก็ทำการดัดแปลงพันธุกรรมมนุษย์
ดัดแปลงเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ปิดกั้นหรือ unplug สาย ดี เอ็น เอ ส่วนใหญ่ของเราออกไป ให้เหลือที่ทำงานจริง ๆ แค่ สอง สาย
เพื่ออะไรครับ
เพื่อตัดการเชื่อมต่อของเรากับซอสทำให้เราอ่อนแอ อายุสั้น มีความจำกัด และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ควบคุมได้ง่าย
ฟังแล้วเหมือนเราถูก nerf หรือลดสเปคลงมาอย่างมหาศาลเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
การกระทำแบบนี้มันนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า สงครามความถี่หรือ frequency war ใช่ไหมครับ เพราะมันไม่ใช่การสู้กันด้วยอาวุธธรรมดาแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ สงครามที่ดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน คือสงครามแย่งชิงความถี่
ครับ
ผู้เล่นหลักๆ ก็จะมีอยู่สองฝ่ายชัดเจน ฝ่ายแรกคือฝ่ายมืด หรือที่ในแหล่งข้อมูลเรียกว่า Fallen Angelics หรือบางทีก็เรียกว่า Reptilian
อืมหืม
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องการปกครองโดยใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ พวกเขาใช้เทคโนโลยีสร้างสนามพลังงานความถี่ต่ำครอบคลุมโลก บิดเบือนประวัติศาสตร์ สร้างระบบสังคม การเงิน ศาสนา การเมือง ที่ก่อให้เกิดความแตกแยก ความทุกข์ทรมาน
ทำแบบนั้นแล้วเขาได้อะไรครับ
เพื่อเก็บเกี่ยวพลังงานค่ะ
พลังงาน
ค่ะ พลังงานที่เกิดจากอารมณ์ด้านลบของมนุษย์ เช่นความกลัว ความโกรธ ความเกลียดชัง ในแหล่งข้อมูลเรียกพลังงานนี้ว่า Luch หรือ Luch
Rouge
ซึ่งเป็นเหมือนอาหารของสิ่งมีชีวิตในมิติที่ต่ำกว่า ทำให้มนุษย์เรากลายเป็นเหมือนฟาร์มพลังงานโดยไม่รู้ตัว
พอพูดแบบนี้แล้ว ผมนึกไปถึงเรื่อง Echo Chamber ในโซเชียลมีเดียเลยนะครับ มันเหมือนกับการสร้างสภาพแวดล้อมความถี่ต่ำที่อัลกอริทึมจงใจป้อนข้อมูลที่ทำให้คนมีความคิดลบ ขัดแย้ง โกรธเกลียดกันตลอดเวลา
โอ้โห
นี่อาจจะเป็นตัวอย่างในชีวิตจริงของสิ่งที่เรื่องเล่านี้พยายามจะอธิบายหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ นั่นคือกลไกหนึ่งของสงครามความถี่ในยุคปัจจุบันเลย
ครับ
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายแสงหรือ Emerald Order ที่เป็นผู้ริเริ่มพันธสัญญามรกตนี่แหละค่ะ
ทีมพระเอก
<laughs> ประมาณนั้นค่ะ ฝ่ายนี้จะพยายามช่วยเหลือมนุษย์ ด้วยการส่งต่อความรู้ที่แท้จริงเข้ามาในรูปแบบต่างๆ พยายามยกระดับความถี่ของโลก เพื่อให้มนุษย์ตื่นรู้ แล้วก็สามารถปลดแอกตัวเองออกจากระบบควบคุมนั้นได้
และในเรื่องเล่านี้ยังบอกด้วยว่า โลกของเราไม่ใช่แค่ดาวเคราะห์ธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเหมือนสนามทดลอง ดี เอ็น เอ หรือที่เรียกว่า Living Library ที่สำคัญมากในจักรวาล
ใช่ค่ะ
เพราะมีการผสมปนเปของสายเลือดจากหลายเผ่าพันธุ์ทั่วกาแล็กซี่
ถูกต้องค่ะ นั่นทำให้สถานการณ์บนโลกซับซ้อนมาก เพราะปัจจุบันมีทั้งลูกหลานของฝ่ายแสง ที่มาเกิดเพื่อช่วยทำภารกิจยกระดับโลก ที่เราอาจเคยได้ยินในชื่อ Starseed
อ๋อ Starseed
แล้วก็มีสายเลือดของฝ่ายมืดที่แฝงตัวมาเกิดปะปนกันไป เวียนว่ายตายเกิดอยู่ร่วมกันในสนามรบแห่งความถี่นี้
โห ฟังแล้วรู้สึกว่ามนุษย์เรานี่ตัวเล็กไปเลยนะครับ ในโครงสร้างจักรวาลที่ซับซ้อนขนาดนี้
อืม
มันไม่ได้มีแค่โลกกับสวรรค์นรกแล้ว แต่มันขยายไปถึงระดับ สิบห้า มิติเลยทีเดียว
ตามจักรวาลวิทยาของ Freedom Teachings เขาอธิบายไว้อย่างนั้นเลยค่ะ จักรวาลที่เราอยู่ประกอบด้วยโครงสร้าง สิบห้า มิติซ้อนกันอยู่
ครับ
โลกของเราอยู่ในมิติที่ สาม ซึ่งเป็นมิติทางกายภาพที่เราจับต้องได้ ส่วนมิติที่สูงขึ้นไป เช่น สี่ ห้า หก ก็จะเป็นระดับของจิตและพลังงานที่ละเอียดและมีความถี่สูงขึ้นตามลำดับ
แล้วโครงสร้างทั้งหมดนี้มันยึดโยงกันด้วยอะไรครับ มันมีหลักการอะไรอยู่เบื้องหลังไหม
มีค่ะ โครงสร้างพลังงานทั้งหมดนี้มีรากฐานที่เรียกว่า คาทารากริด
คาทารากริด
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนพิมพ์เขียวพลังงานต้นฉบับของทุกสิ่งในจักรวาลเลย ตั้งแต่กาแล็กซี่ไปจนถึงร่างกายของมนุษย์เรา
คาทารากริด ฟังดูซับซ้อนมากเลย พอจะอธิบายให้เห็นภาพไม่ง่ายได้ไหมครับ เหมือนกับว่าถ้าจักรวาลเป็นตึกสูง สิบห้า ชั้น คาทารากริดก็คือแบบแปลนสถาปัตยกรรมของตึกนั้นทั้งหมด
อืม
ส่วนร่างกายเราก็มีแบบแปลนย่อยๆ ของตัวเอง ที่เชื่อมกับแปลนใหญ่อีกทีแบบนั้นหรือเปล่าครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากค่ะ คาทารากริดก็คือแบบแปลนพลังงานนั่นแหละ การที่เรามี ดี เอ็น เอ สิบสอง สายที่สมบูรณ์ ก็คือการที่แบบแปลนย่อยของเราเชื่อมต่อกับแบบแปลนใหญ่ได้อย่างสมบูรณ์
อ๋อ
แต่การถูกปิดกั้น ดี เอ็น เอ ก็เหมือนกับการที่สายไฟในห้องของเราถูกตัดออกจากระบบไฟหลักของตึก
ทำให้เราได้รับพลังงานอย่างจำกัด แล้วก็ถูกตัดขาดจากภาพรวมทั้งหมด
ถูกต้องค่ะ และในเรื่องนี้ก็มีองค์กรระดับจักรวาลที่คอยดูแลความเป็นไปต่างๆ ด้วย เหมือนเป็น ยู เอ็น ของจักรวาลอะไรแบบนั้นเลย
<laughs> ค่ะ
ที่น่าสนใจคือชื่อสภาโลกเสรีระหว่างมิติ หรือ Interdimensional Free World Council ซึ่งในแหล่งข้อมูลบอกว่ามีลำดับชั้นสูงกว่าสมาพันธ์แกลักติก หรือ Galactic Federation ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆเสียอีก
บทบาทของสภานี้สำคัญมากครับ มีหน้าที่ดูแลประตูมิติหรือ Stargates ต่างๆ และก็ปกป้องโลกจากการรุกรานข้ามมิติโดยตรงเลย
เหมือนเป็นผู้พิทักษ์ด่านสุดท้าย
เปรียบได้ว่าเป็นแบบนั้นเลยครับตามท้องเรื่องนี้
โอเคครับ พอเห็นภาพรวมของสงครามและโครงสร้างจักรวาลแล้ว มันก็โยงมาถึงคำถามสำคัญว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเราในยุคนี้ทำไมเรื่องนี้ถึงถูกพูดถึงกันมากในช่วงนี้
อืม ตามความเชื่อนี้บอกว่า ปัจจุบันเราอยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญมากที่เรียกว่า Ascension Cycle หรือยุคแห่งการยกระดับ
ใช่ค่ะ มันคือช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งประวัติศาสตร์ ที่โลกและมนุษยชาติกำลังจะเคลื่อนที่เข้าสู่ย่านความถี่ที่สูงขึ้น หรือที่เรียกว่า ไฟว์ ดี Shift
ไฟว์ ดี Shift
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในระดับกายภาพและระดับจิตสำนึก คล้ายๆ กับการอัปเกรดระบบปฏิบัติการครั้งใหญ่ของโลกเลยทีเดียวค่ะ
และนี่คือจุดที่เรื่องราวไซไฟอวกาศทั้งหมดที่เราคุยกันมามันมันเลี้ยวกลับมาบรรจบกับหลักปฏิบัติทางศาสนาโดยเฉพาะพุทธศาสนาอย่างน่าทึ่งเลย
ใช่เลย
เพราะสิ่งที่แหล่งข้อมูลเน้นย้ำคือ ทางรอดหรือวิธีการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ ไม่ใช่การสร้างยานอวกาศหนีไปดาวอื่น แต่คือการเพิ่มความถี่ของจิตของเราเอง
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันเปลี่ยนจากเรื่องนอกตัวมาเป็นเรื่องในตัวเราล้วนๆ
ครับ
แหล่งข้อมูลอธิบายว่า วิธีการเพิ่มความถี่ของจิตที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติที่เราคุ้นเคยกันดีในทางพุทธ
ก็คือ
นั่นคือการเจริญสติค่ะ การฝึกเป็นผู้ดูหรือธาตุรู้ที่คอยเฝ้าสังเกตความคิดอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง โดยไม่เข้าไปตัดสินหรือปรุงแต่งต่อ
หมายความว่าการมีสติจะสร้างเหมือนกรอบป้องกันความถี่สูงขึ้นมารอบตัวเราทำให้พลังงานความถี่ต่ำจากฝ่ายมืดเจาะเข้ามาไม่ได้อย่างนั้นล่ะครับ
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ ในเรื่องเล่านี้มองว่าขันธ์ห้าคือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ
ครับ ขันธ์ห้า
เป็นเหมือนสนามรบที่ฝ่ายมืดใช้โจมตีเราอยู่ตลอดเวลา ผ่านการกระตุ้นความคิดลบ อารมณ์เศร้า ความโกรธ ความกลัว
อืม
แต่ถ้าเรามีสติที่แข็งแรงพอที่จะเป็นเพียงผู้ดูที่แยกตัวออกมาจากขันธ์ห้าได้ เราก็จะไม่ตกเป็นทาสของมัน การโจมตีนั้นก็จะทำอะไรเราไม่ได้ค่ะ
มันเป็นแนวคิดที่ให้พลังเหมือนกันนะครับ แทนที่จะรู้สึกว่าเป็นเหยื่อของระบบที่เรามองไม่เห็น แต่กลับบอกว่าทางออกทั้งหมดมันอยู่ในมือเราเอง
ใช่ค่ะ
แค่ต้องกลับมาจัดการที่จิตใจของเรา แล้วเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่ถูกปิดกั้นไว้ล่ะครับ เราจะปลุกมันขึ้นมาได้ยังไง
ในความเชื่อนี้ระบุว่า การปฏิบัติธรรม การทำสมาธิ การรักษาศีล แล้วก็การรักษาความถี่ของจิตให้สูงอยู่เสมอ ด้วยความคิดบวก ความเมตตา
ครับ
ทั้งหมดนี้จะส่งแรงสั่นสะเทือนไปกระตุ้น ดี เอ็น เอ ส่วนที่หลับไหล ให้ค่อยๆ กลับมาทำงานทีละส่วน
อ๋อ
เป็นการปลดล็อกศักยภาพดั้งเดิมของเรา ผ่านการฝึกฝนจิตใจนี่เอง
ซึ่งนั่นหมายความว่าเป้าหมายสูงสุดทั้งในทางจักรวาลตามเรื่องเล่านี้ และในทางพุทธตามการตีความนี้ ก็คือสิ่งเดียวกัน
สิ่งเดียวกันเลยค่ะ
นั่นคือการหลุดพ้นจากระบบการเวียนว่ายตายเกิด
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะใช้คำว่าการกลับสู่ source หรือการออกจาก matrix ในจักรวาลวิทยานี้ มันก็คือเป้าหมายเดียวกับการเข้านิพพานในทางพุทธนั่นเอง
ครับ
คือการออกจากวัฏสงสารไม่ต้องกลับมาเกิดในสนามรบแห่งความถี่นี้อีกต่อไป เป็นการจบเกมอย่างสมบูรณ์
เอาล่ะครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมด พันธสัญญามรกตก็คือมหากาพย์สมัยใหม่ ที่เล่าถึงการต่อสู้ระดับจักรวาล เพื่อปกป้องและทวงคืนศักยภาพทางจิตวิญญาณของมนุษย์
อืม
โดยมี ดี เอ็น เอ และความถี่เป็นแกนกลางของเรื่องราวทั้งหมด
และถึงแม้ว่าเรื่องราวจะเต็มไปด้วยมนุษย์ต่างดาว เทคโนโลยีล้ำยุค แล้วก็สงครามข้ามมิติที่ฟังดูซับซ้อนมาก
<laughs> ครับ
แต่สาระสำคัญที่แหล่งข้อมูลพยายามจะสื่อสารจริง ๆ ก็คือการเรียกร้องให้เรากลับมาดูจิตของตัวเอง
เหมือนกับว่าไม่ว่าศัตรูภายนอกจะยิ่งใหญ่หรือน่ากลัวแค่ไหน แต่สมรภูมิที่ตัดสินแพ้ชนะจริง ๆ กลับอยู่ข้างในตัวเรานี้เอง
ถูกต้องที่สุดค่ะ การต่อสู้ที่แท้จริง คือการรักษาสติ การยกระดับความถี่ภายใน เพื่อหลุดพ้นจากพันธนาการ ไม่ว่าเราจะเรียกมันว่า Matrix วัฏฏะสงสาร หรือระบบควบคุมใด ๆ ก็ตาม
อืม
สุดท้ายแล้วคำตอบและทางออกก็อยู่ที่การปฏิบัติที่จิตของเราเอง
คุณรู้ไหมครับ พอฟังเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันทำให้เห็นว่าเรื่องเล่านี้ทำหน้าที่คล้ายกับตำนานสมัยใหม่ หรือ Mythic Framework
อ๋อ น่าสนใจค่ะ
ที่ใช้ภาษาของยุคควอนตัมฟิสิกส์ ดี เอ็น เอ และเทคโนโลยีมาอธิบายความทุกข์ ความหวัง และเส้นทางสู่การหลุดพ้น ให้กับคนในยุคนี้ได้เข้าใจและรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้น
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ มันหยิบเอาความรู้สึกสับสนวุ่นวาย แล้วก็ความรู้สึกไร้อำนาจของผู้คนในโลกปัจจุบัน มาใส่ในโครงเรื่องที่ยิ่งใหญ่
ครับ
ทำให้พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีความหมายและมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลกได้
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟัง ได้นำไปครุ่นคิดกันต่อนะครับ
ค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรื่องเล่าที่ผสมผสานระหว่างจิตวิญญาณโบราณ กับแนวคิดทางวิทยาศาสตร์ยุคใหม่เช่นนี้ ถึงน่าดึงดูดใจผู้คนจำนวนมากในยุคปัจจุบัน และมันสะท้อนถึงการแสวงหาความหมายในโลกที่ซับซ้อนของเราได้อย่างไร